ขณะนี้นะคะ เรากำลังเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนเสมิงค่ะ เพื่อจะไปที่ดินที่โป่งแยงนะคะ ซึ่งทางแยกสามแยกนี้จะอยู่ห่างจากอำเภอแม่ริมประมาณ 500 เมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางจากตรงแยกนี้ไปที่อำเภอที่ดินโป่งแยง ใช้เวลาการเดินทาง 20 นาที เป็นระยะเวลา 16 กิโลเมตรค่ะ สองข้างทางจะเห็นว่ามีป้ายนำทางสู่สถานที่สำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่ริมค่ะ ขณะนี้เราได้เดินทางมาประมาณ3 กิโลนะคะ ที่นี่ผ่านสถานีตำรวจแม่แรม อีกประมาณ 11 กิโลเมตร เราก็จะถึงโป่งแยงนะคะ นี่คือบ้านโป่งแยงตามป้ายที่เห็นนะคะ ซึ่งใช้เวลาจากที่นี่ไปอีกประมาณ 10 นาที ระยะทางจากอำเภอแม่ริมจนถึงโป่งแยงแองดอยใช้เวลา 20 นาทีค่ะ และใช้เวลาจากกลางเมืองเชียงใหม่มาถึงอำเภอแม่ริมประมาณ 10 นาทีนะคะ รวมระยะเวลาที่เดินทางไปถึงอำเภอตำบลโป่งแยงใช้เวลา 30 นาทีจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ด้านซ้ายมือคือบ้านท้าวสาวงนะคะของหม่อมเทวาเทวกุล นี่คือทางแยกซ้ายมือที่เราจะไปที่หมู่บ้านโป่งแยงนอก ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยบ้านพัก รีสอร์ทของผู้ที่มีชื่อเสียง ในกรุงเทพนะคะ ได้มา พำนักอยู่ในที่นี้ เช่นบ้านท่านกันพิมานทิพย์ท่านพลากรสุวรรณรัตน์ เจ้าของสหฟาร์ม ดร.มโนนศรี และอีกมากมายค่ะ นี่คือระยะทาง อีกประมาณ 100 เมตรนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นที่ดิน ที่จะขายนะคะ ซ้ายมือ นี่คือซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านโป่งแยงนอก ที่ดินข้างหน้านะคะที่จะมีป้ายที่มีป้ายปรากฏอยู่นี้นะคะที่ดิฉันซูมเข้ามาเห็นนี่คือบริเวณที่ดินที่จะขายนะคะป้ายนี้คือป้าย ที่อยู่หน้าที่ดินค่ะ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นที่ดินที่สูงขึ้นไปเป็นบนภูเขา ลักษณะที่ดินเป็นภูเขาสูงขึ้นไปนะนี่ที่คือทางที่เห็นเป็นภูเขาสูงขึ้นไปนะคะ ระยะทางก็ความยาวก็ถึงต้นไม้ที่สูงที่สุดในบริเวณนี้ ลักษณะแนวที่ดินนะคะคือเป็นที่ราบสูงขึ้นไปนะคะเป็นลาดเอียงขึ้นไป ที่ได้ปรับดินปรับต้นไม้นี่ก็คือเส้นทางที่จะขึ้นไปสู่บนที่ดิน นี่คือถนนที่อยู่ด้านล่างนะคะนี่เรากำลังเดินขึ้นสู่ที่ดินที่จะขายนี่คือเนินเขา ขึ้นไปสู่ข้างบน นี่คือบริเวณทั้งหมด
มันจะมีหัวแนวถนนท่านแนวนั่นน่ะ
ขณะนี้ได้ขึ้นมาสู่บน สูงสุดของที่ดินที่จะขายนะคะนี่คือคุณรุ่งนะคะเป็นผู้ที่ดูแล รีสอร์ทในบริเวณนี้ได้แก่ท้าวสาวงที่มีชื่อเสียง นี่คือ จุดสูงสุดที่จะเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ ที่เห็นข้างหน้านั่นก็คืออำเภอ แม่ริม นี่คือที่ดินรอบๆทัศนียภาพ นี่ฉันต้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่คือแนวหลักสูงสุดของที่ดินดังกล่าว คือแนวสูงสุดนี้นะคะ จะมีหลัก เสาให้เห็น นี่คือทิวทัศน์ทัศนียภาพ ที่ขณะที่อยู่ข้างบนนี่แล้วเนี่ยก็จะเห็นทิวทัศน์โดยรอบเป็นพาโนรามา ต่อไปนี้ ค่ะ นี่คือจุดเริ่มด้านซ้ายมือของทัศนียภาพนะคะ มาด้านขวามือ นี่คือจุดสูงสุดของที่ดินที่จะขายนะคะ เมื่อมองไปข้างหน้าแล้วนี่คือทัศนียภาพ เราหันหน้าไปทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ยืนอยู่นี้คือที่ดินเนื้อที่6ไร่นะคะถัดจากต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าที่เห็นเป็นแนว1ต้น2ต้น3ต้นนี้ลงไปนี้นะคะคือแนวแบ่งแยกระหว่างที่ดินที่เป็นสปก.และเป็นที่ดินที่มีโฉนดค่ะถัดจากต้นไม้ใหญ่ที่เห็นข้างหน้านี้ออกไป และก็จะมีแนวของการปลูกต้นไม้ที่เป็นหลังคาพลาสติกนั้นคือที่ดินอีก10ไร่ ที่พูดถึง จะไปถึงแนวหลังคาที่เป็น มุงด้วยพลาสติกและมีลำ เหมืองซึ่งเป็นต้นกล้วยเป็นทิว อยู่ข้างหน้านะคะ